ที่โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทจังหวัดจันทบุรีนะคะ นายพานุวัฒน์ไหมแก้ว นายกสมาคมผู้ประกอบการส่งออกทุเรียนมังคุดแห่งประเทศไทยพร้อมกับคณะ ได้มีการเชิญสมาชิกกว่า สี่ร้อย รายนะคะ ร่วมกันหาทางส่งออกผลไม้ไทยไปจีน หลังจากที่ทางการจีนเข้มงวดในมาตรการ ZERO COVID พร้อมกับชี้แจงสมาชิกให้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกันโควิด สิบเก้า ในสถานประกอบการโรงคัดบรรจุผลไม้หรือโรงนั่นเองนะคะ ในฤดูของการเก็บเกี่ยวผลไม้ในจังหวัดจันทบุรีค่ะ และการปฏิบัติตัวของแรงงานตามที่กำหนดของจังหวัด จึงได้มีการเน้นย้ำให้ผู้ประกอบการตรวจหาโควิด สิบเก้า กับพนักงานให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และคุมเข้มมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เพื่อให้กระบวนการส่งออกเดินหน้า ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังขอความร่วมมือจากสมาชิก เตรียมความพร้อมในมาตรการปลอดภัยสำหรับองค์กร COVID Free Setting โอ อาร์ จี เอ็ม พี Plus นะคะ เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานการส่งออกค่ะ ขณะที่ปัญหาหนักของสมาคมนะคะ ก็คือการระบายสินค้าไปยังจีนเนี่ยมีติดขัดนะคะ ก็มีตู้สินค้าจอดนิ่งหน้าด่านกว่า ห้าพัน คันเลยทีเดียว ด้วยความเข้มข้นของมาตรการ ZERO COVID ของจีนค่ะ ซึ่งผู้ประกอบการส่งออกก็หันไปพึ่งพาการส่งออกทางเรือ แล้วก็เครื่องบิน แต่ต้นทุนก็จะสูงไปด้วยโดยเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมนี้ก็ยิ่งน่าห่วงค่ะ เพราะว่าพอผลผลิตออกมาเยอะๆเนี่ย ก็จะต้องมีการรอความหวังจากภาครัฐนะคะ ที่เข้าไปเจรจากับทางการจีนเพื่อผ่อนปรนมาตรการนี้ โดยคาดว่าทุเรียนจะส่งออกสู่ตลาดมากถึง เจ็ดแสนสี่หมื่น ตันค่ะ และพอเป็นแบบนี้แล้วนะคะ หากมีการระบายสินค้าล่าช้า ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นตามมาอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
การเขาเดินไม่ได้ไงสะดุดอยู่กับการขนส่งที่ไปแล้วไปติดอยู่ที่ชายแดนเพราะจีนก็ตั้งโควิด zero COVID เขาไว้เป็นศูนย์ไอ้นี่ผู้ประกอบการก็ก็เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่เราพยายามทำในสิ่งที่จีนต้องการอะไรเราทำอย่างนี้นะแต่ทีนี้ข้อมูลทางการจีนน่ะเราก็รู้ไม่หมดบางเรื่องบางราวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้เราทำอยู่ในภายในจังหวัดแต่ที่เราพยายามสะท้อนไปปัญหาของคณะรัฐบาลท่านรัฐมนตรีให้ช่วยเจรจาหรือท่านไปคุยไปหาแนวทางมาอย่างไรที่ให้พี่น้องผู้ประกอบการและผู้เกษตรกรเนี่ยได้ความสร้างความมั่นใจครับไอ้ทุเรียนด้อยคุณภาพยาวที่จังหวัดประกาศและก็เรื่องโควิดที่เราทางจังหวัดประกาศตรงนี้เรารับนโยบายและพยายามทำและพยายามกำชับผู้ประกอบการว่าอย่าอะไรต้องทำให้ดีที่สุดอย่าฝ่าฝืนนะฮะถ้าว่ามันฝ่าฝืนขึ้นมาเดี๋ยวมีปัญหาขึ้นมาเดี๋ยวถ้าพนักงานติดโควิดจนเสร็จแล้วเดี๋ยวไป ปนเปื้อนในสินค้าเกษตรกรอีกเดี๋ยวมันจะลำบากอีกตรงนี้ผมว่ามีความกังวลอยู่นะกับกังวลอยู่เหมือนกันเพราะไอ้ตรงนี้มันก็จุกตัวแน่นอนช่วงนั้นเจ้าเนื้อตู้คอนเทนเนอร์ไม่พอเราส่งไปติดอยู่ที่ด่านใช่ไหมที่คอขวดแล้วมันไปต่อไม่ได้ไอ้ตรงนี้ปัญหาจะตามมาทั้งกระบวนการอันนี้ก็เราพยายามหาทางออกกันพยายามคุยกันภายในนะทั้งท่านผู้ว่าทั้งนายกอบจท่านสสอะไรก็นั่งคุยหาทางออกพยายามผลักดันวันนี้หอหอไทยกันมาหอการค้าก็คุยกันทุกหน่วยงานนะพยายามหาทางออกพยายามหาวิธีจนได้ให้ได้นะ
ค่ะทางด้านของนายมณฑลปริวัตินายกสมาคมการค้าผลไม้ยุคใหม่นะคะได้ให้ข้อมูลว่าหลายหน่วยงานก็เร่งหารือเพื่อแก้ไขปัญหานี้โดยล่าสุดทางหอการค้าไทยค่ะพยายามที่จะหาสายเรือมาช่วยแล้วก็เปิดเส้นทางพิเศษส่งออกผลไม้ไทยค่ะจากทางมาบตาพุดไปยังกวางโจวและชินโจวของจีนให้ส่งออกได้สัปดาห์ละสามร้อยตู้ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการทำงานขณะที่เส้นทางรถไฟลาวจีนนะคะก็จะมีการเข้าไปเจรจาเพื่อเร่งให้เปิดภายในเดือนเมษายนนี้แต่ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนค่ะส่วนการส่งออกทางเครื่องบินทำได้สะดวกที่สุดนะคะแต่ว่าต้นทุนก็จะสูงตามไปด้วยทางสมาคมก็จะพยายามเจรจากับสายการบินในประเทศแล้วก็ต่างประเทศหาต้นทุนที่เหมาะสมในการขนส่งแล้วก็ช่วยระบายสินค้านะคะและในส่วนของเกษตรกรค่ะแล้วก็ผู้ประกอบการล้งก็ยังจำเป็นที่จะต้องปรับตัวสร้างมาตรฐาน จี เอ็ม พี Plus หาตลาดต่างประเทศตลาดการค้าชายแดนและส่งเสริมการบริโภคในประเทศเพิ่มเติมเพื่อกระจายผลไม้ที่สำคัญเนี่ยก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราทุกคนเนี่ยจะต้องออกมาช่วยกันคิดแล้วก็ลงมือทำอย่าหวังกำไรในปีนี้นะคะก็ให้ช่วยกันระบายสินค้าให้ได้มากที่สุดเนื่องจากว่าทุเรียนไทยค่ะจำเป็นต้องพึ่งตลาดจีนแล้วก็มีการส่งออกมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนี่ก็เป็นความเห็นของท่านนะคะเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ก็มีการประชุมกับหอการค้าก็มีมาตรการว่าจะหาสายเรือมาช่วยนะครับเพื่อทำเส้นทางเรือพิเศษจากมาบตาพุดเนี่ยไปถึงไปถึงกวางโจวหรือมาบตาพุดไปถึงชินโจวเป็นท่าเรือนะครับก็ก็กำลังช่วยกันอยู่ในเรื่องของการจัดการตรงนี้อยู่ว่าคาดการณ์ว่าเบื้องต้นเนี่ย น่าจะมีโอกาสได้ สัปดาห์ละสามร้อยตู้นะครับจากจากเส้นทางใหม่ตรงนี้แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนอยู่นะครับส่วนที่สองก็คือเรื่องของทางรถไฟลาวจีนเองเนี่ยตอนนี้เราก็พยายามให้หลายๆหน่วยงานเข้าไปเจรจาเพื่อเพื่อให้ใช้รถไฟนี้ในช่วงที่ เมษาพฤษภานี้นะครับ โดยหลักการเนี่ยเราติดต่อประสานงานไปเขาจะให้เปิดเดือนมิถุนาแต่เราบอกมันไม่ทันละคราวนี้พยายามเร่งให้เกิดเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษาพฤษภาโดยเราเสนอไปว่า เมื่อ ทางบ่อเต็นโมฮานเนี่ยซึ่งเป็นด่านแรกเนี่ยนะครับชายแดนเนี่ยไม่สามารถคลี่คลายเรื่องการ จัดตั้งไอ้ไอ้ด่านเพื่อตรวจพืชได้เนี่ยเราก็บอกว่าที่ที่คุนหมิงมันมีสามารถวิ่งไปแล้วไปตรวจปล่อยสินค้าที่คุนหมิงได้ไหมอันนี้เราก็เร่งเจรจาอยู่ซึ่ง เราก็ลุ้นซึ่งมันมีความเป็นไปได้นะครับส่วนสนามบินเนี่ยตอนนี้ ก็พยายามเจรจากับสายการบินในประเทศไทยเราเองด้วยนะครับหนึ่งเพื่อหาต้นทุนที่มันเหมาะสมในการที่จะส่งออกผลไม้ได้ในช่วงผลไม้หนาแน่นแล้วก็ ดีลกับสายการบินจีนเองแล้วก็ท่าอากาศยานจีนในหลายๆมณฑลที่ให้เขาเปิดรับสินค้า เกษตรได้เนี่ยให้ช่วยเราระบายสินค้าแล้วก็ประสานไปยัง สายการบินที่อยู่ในท้องถิ่นของจีนเหล่านั้นเนี่ยนะครับให้ช่วย ลองดูว่ามันเป็นโปรโมชั่นไหนบ้างครับก็กำลังกำลังเร่งกันอยู่กำลังหา หาเป็นแบบเรือเหมาลำอยู่ก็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 พยายามเร่งอยู่แต่ตอนนี้เอาจริงๆตอนนี้ก็เริ่มการจราจรของเครื่องบินก็เริ่มเริ่มติดขัดแล้วครับ